สวัสดีครับเพื่อนๆ สายซิ่ง สายหล่อลื่นทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบอีกครั้งนะครับ วันนี้ผม Mr. Mil Lube มีเรื่องสำคัญที่อยากจะมาเมาส์มอยให้ฟังกัน รับรองว่ามีประโยชน์สำหรับคนใช้รถทุกคนแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลย ขอคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำมันเครื่องมิลลูบพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ที่ผมจะเอามาฝากกันทุกสัปดาห์ เพื่อนๆ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ช่างต้องเปลี่ยนเจ้าไส้กรองน้ำมันเครื่องตัวนี้ด้วย มันสำคัญขนาดไหนกันเชียว บางคนอาจจะคิดว่า โอ้ย แค่ไส้กรองเองมั้ง ไม่เปลี่ยนก็ได้มั้ง หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยครับ เพราะไอ้เจ้าของเล็กๆ หน้าตาธรรมดาธรรมดาชิ้นนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนฮีโร่ไร้เงาของเครื่องยนต์คุณเลยก็ว่าได้ มันทำหน้าที่ปกป้องเครื่องยนต์ของเราไม่ให้พังก่อนวัยอันควร อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามันทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอาละครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าไส้กรองน้ำมันเครื่องกันก่อน ไส้กรองน้ำมันเครื่องก็เหมือนกับไตของร่างกายเรานั่นแหละครับ ทำหน้าที่กรองสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ปะปนอยู่ในน้ำมันเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นเศษโลหะจากการสึกหรอเขม่าวควัน ฝุ่นละออง หรือแม้แต่สิ่งสกปรกที่เล็ดลอดเข้ามาจากภายนอก เจ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถ้าปล่อยให้มันลอยอยู่ในน้ำมันเครื่องของเราไปเรื่อยๆ นะครับ มันก็จะเข้าไปทำร้ายชิ้นส่วนต่างๆ ภายในเครื่องยนต์ทำให้เกิดการสึกหรอเร็วขึ้น เครื่องยนต์ทำงานได้ไม่เต็มที่ และอาจจะพังได้ในที่สุด สังเกตง่ายๆเลยครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องมันจะมีลักษณะเป็นกระป๋องเหล็ก ข้างในจะมีกระดาษกรองคุณภาพสูง ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ เพื่อดักจับสิ่งสกปรกขนาดเล็กจิ๋วได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูกันว่าเจ้าฮีโร่ตัวนี้มันมีหน้าที่สำคัญอะไรบ้างนะครับ 1. กรองสิ่งสกปรก อันนี้ตรงตัวเลยครับ หน้าที่หลักของมันก็คือดักจับสิ่งสกปรกทุกชนิด ไม่ให้ไปสร้างความเสียหายให้กับชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ ทั้งลูกสูบ เพลาข้อเหวี่ยง หรือแบริ่งต่างๆ 2. รักษาสมรรถนะของน้ำมันเครื่อง เมื่อน้ำมันเครื่องสะอาดอยู่เสมอ คุณสมบัติในการหล่อลื่น ลดแรงเสียดทาน ระบายความร้อน และชะล้างสิ่งสกปรกของน้ำมันเครื่องก็จะทำงานได้เต็มที่ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพสูงสุด 3. ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ เมื่อเครื่องยนต์ได้รับการปกป้องจากสิ่งสกปรกอย่างเต็มที่ การสึกหรอก็จะลดลง ส่งผลให้เครื่องยนต์มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น ประหยัดค่าซ่อมบำรุงในระยะยาว 4. ป้องกันการอุดตันของระบบ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าไม่มีไส้กรอง สิ่งสกปรกเหล่านี้ก็จะไปอุดตันตามท่อน้ำมัน หรือช่องทางเดินน้ำมันต่างๆ ทำให้ระบบหล่อลื่นทำงานได้ไม่เต็มที่ จนเครื่องยนต์เสียหายได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องมันเริ่มจะตัน หรือถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้ว จริงๆ แล้วมันไม่ได้มีสัญญาณที่ชัดเจนแบบปุ๊บปั๊บให้เห็นทันทีนะครับ แต่มันจะมีอาการที่บอกใบ้เราได้บ้าง ลองสังเกตดูนะครับ ไฟเตือนรูปน้ำมันเครื่องโชว์ อันนี้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งครับ ถ้าไฟรูปน้ำมันเครื่องขึ้นโชว์ที่หน้าปัด ไม่ได้หมายความว่าน้ำมันเครื่องขาดอย่างเดียวเสมอไปนะครับ มันอาจจะหมายถึงแรงดันน้ำมันเครื่องตก ซึ่งสาเหตุหนึ่งอาจมาจากไส้กรองน้ำมันเครื่องอุดตันทำให้น้ำมันเครื่องไหลผ่านได้ไม่ดี เครื่องยนต์ทำงานผิดปกติ อาจจะรู้สึกได้ว่าเครื่องยนต์เดินไม่เรียบ มีเสียงดังผิดปกติ หรือกำลังเครื่องยนต์ตก ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาจเป็นผลมาจากการที่น้ำมันเครื่องไม่สะอาด หรือไหลเวียนไม่สะดวก น้ำมันเครื่องดำเร็วผิดปกติ ปกติน้ำมันเครื่องก็จะดำขึ้นตามการใช้งานอยู่แล้ว แต่ถ้าสังเกตว่าน้ำมันเครื่องที่เพิ่งเปลี่ยนไปแป๊บเดียวทำไมมันดำปี๋เร็วกว่าปกติ ก็อาจเป็นไปได้ว่าไส้กรองทำงานได้ไม่เต็มที่แล้ว อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้น เมื่อเครื่องยนต์ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ ก็อาจจะต้องใช้เชื้อเพลิงมากขึ้นในการผลิตกำลังเท่าเดิมครับ มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนอยากรู้ แล้วเมื่อไหร่เราควรจะเปลี่ยนเจ้าไส้กรองน้ำมันเครื่องล่ะ คำตอบที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ คือ เปลี่ยนพร้อมกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้ง นี่คือสิ่งที่ผม Mr. Mil Lube อยากจะแนะนำและเน้นย้ำมากที่สุดเลยครับ คือเปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่องไปเลยในคราวเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 5,000 กิโลเมตร หรือหมื่นกิโลเมตร หรือตามคู่มือรถกำหนด ก็ควรเปลี่ยนไส้กรองไปด้วยเลยครับ เพราะไส้กรองน้ำมันเครื่องมันถูกออกแบบมาให้มีอายุการใช้งาน ใกล้เคียงกับน้ำมันเครื่องแต่ละรอบอยู่แล้วครับ การเปลี่ยนพร้อมกันจะทำให้ระบบหล่อลื่นของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพที่สุด และเราก็ไม่ต้องมาคอยจำว่ารอบนี้เปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ทำไมต้องเปลี่ยนพร้อมกัน ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราเปลี่ยนแต่น้ำมันเครื่องใหม่เอี่ยมเข้าไป แต่ไส้กรองอันเก่ามันเต็มไปด้วยสิ่งสกปรกและอุดตันไปแล้ว น้ำมันเครื่องใหม่ก็จะต้องไปเจอกับของเก่าที่ค้างอยู่ สู้เราเริ่มต้นใหม่หมดทั้งระบบจะดีกว่าไหมครับ เปรียบเหมือนเราอาบน้ำใหม่ แต่ใส่เสื้อผ้าชุดเก่าที่สกปรกอยู่ดีนั่นแหละครับ ตามคู่มือรถ บางคนอาจจะบอกว่าคู่มือรถบางรุ่นอาจจะระบุให้เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่อง สลับกับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เช่น เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง2ครั้ง เปลี่ยนไส้กรอง1ครั้ง อันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ แต่ส่วนตัวผมแนะนำให้เปลี่ยนพร้อมกันทุกครั้งจะดีที่สุดครับ เพื่อความสบายใจและเพื่อการปกป้องเครื่องยนต์ขั้นสูงสุดของเรา ย้ำอีกครั้ง การลงทุนเล็กๆ น้อยๆ กับไส้กรองน้ำมันเครื่องคุณภาพดี จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ในการซ่อมเครื่องยนต์ในอนาคต แล้วเราจะเลือกไส้กรองน้ำมันเครื่องแบบไหนดีล่ะ สิ่งสำคัญคือ เลือกไส้กรองที่ได้มาตรฐาน จะเป็นไส้กรองแท้จากศูนย์บริการ หรือไส้กรอง aftermarket ที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน ISO ก็ได้ครับ ขอให้มั่นใจว่าเป็นของแท้ไม่ใช่ของปลอม เลือกให้ตรงรุ่นรถ ไส้กรองน้ำมันเครื่องแต่ละรุ่นรถ แต่ละยี่ห้อจะมีขนาดและเกลียวที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องเลือกให้ตรงกับรุ่นรถของเรานะครับ ถ้าไม่แน่ใจ ถามช่างหรือดูจากคู่มือรถได้เลย พิจารณาเรื่องแบรนด์ มีหลายยี่ห้อในตลาดครับ ทั้ง Bosch Sakura Wix Mahle หรือ OEM ของแต่ละค่ายรถยนต์เอง เลือกที่ไว้ใจได้ มีชื่อเสียงครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ว่าเจ้าไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย มันไม่ใช่แค่ของเล็กๆ น้อยๆ ที่จะมองข้ามได้เลยนะ มันคือหนึ่งในหัวใจสำคัญที่ช่วยปกป้องเครื่องยนต์ของเรา ให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น การลงทุนเล็กๆ น้อยๆ กับการเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องทุกครั้งที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จะช่วยให้คุณประหยัดเงินก้อนใหญ่ในอนาคต จากการซ่อมแซมเครื่องยนต์แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นจำไว้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อไหร่ เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยทุกครั้ง ไม่มีข้อยกเว้น เพื่อรถที่คุณรัก เพื่อกระเป๋าเงินของคุณเอง และถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีคำถาม ข้อสงสัย หรืออยากให้ผม Mr. Mil Lube ไปรีวิวหรือเล่าเรื่องอะไร เกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง หรือการดูแลรักษารถยนต์อีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ สุดท้ายนี้ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้ดูกันเยอะๆ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำมันเครื่องมิลลูปพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากผม วันนี้ผม Mr. Mil Lube ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ